เออ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
ค่ะ อันมาตามแนวทางป้าหล่อนเนาะค่ะเนาะมื้อนี้
ครับ
ป้าหล่อนได้ไปขอแล้วบ่ค่ะงวดนี้
ไปไปนั่งเบิ่งอยู่ ก็ไล่มาอยู่
ครับ
มันคือเด็กบ่งามแท้
โอ้เลขไม่งามนะครับปลาหลอนมันจะออกงวดนี้นะ <laughs> ครับ
แต่มีเด็กหาสองตัวเด็กเก่าตัวหนึ่ง
อ๋อ
โอ้เลขห้าสองตัวเลขเก้าตัวหนึ่ง
559
อ่า
โอ
จับ้ใส่เบิ้ง
ครับ ครับครับป้าหลอนไปขอตอนไหนครับป้าหลอน
ไปเมื่อคืนวันเสาร์ประมาณสองทุ่มกว่าๆนี่ล่ะ
โอ้ครับครับป้าหลอนหนาวหนาว
ก็ว่าบ่ท่านฝันนี่ล่ะเขาก็มาฝันเมื่อคืนนี่
โอ้ครับครับป้าหลอนป้าหลอนฝันฝันยังไงครับป้าหลอนฝันเมื่อคืนเนี่ยครับ
โอ้ยฝันว่าไปบ้านที่ใดล่ะเลาะไปเก็บเพชรเก็บหยังไปตัวถีบทั่วแดน ไปเดี๋ยวเขาเจ้าว่าผีผีว่าสั่นในฝันนั่น
ครับ
หายง่ายฮะแนมนาไปแล้วเป็นผีอีดีผีผู้ชายผู้บักไงนั่งอยู่เฮ็ดข้างมึงอยู่คือตีตีดึกไม่ค่อนใจคนนี่ล่ะ
โอ้ครับ
ป้าเลยบอกโอ้ยฉันมันเป็นตะยานแท้ป้าว่ามึงสิยานเฮ็ดหยังมึงมาหากูนับเสียบ่ไรมึงคือบ่เห็นยานกูเพิ่นว่า
โอ
อ๋อ้ค่ะ
มึงพ่อก็สิมายานกูอยานี่บอกเพิ่นว่าทั้งข่อยเลยว่ายานตัวว่าสั่นจะทำท่าสิจับปะตาเฮ็ดสิแลนหนีมันน่ะดึกไม่ขอนใส่
อืม ครับ
มึงสิเอาบอกมันว่า มันดึกไม่ขอนใส่
โอ
ดึก้ไม่ขอนวันนี้ป้าก็จะหายไร้แลนไปสิไปจับไม่ขอนไปดึกใส่มันคืนตี
ครับ โอ้ครับ
ค่ะ
หมายคืนอยู่ทั้งไม่ขอนน่ะเป็นเลขแปดสามบัดนี้
โอ
โอ้แปดสาม
้
เออแปดกับแปดอีดีสามกับสามอีดีหรอหันสีขาวบักใหญ่โอ้ว่ะ
ค่ะ
เออนี่มันให้เด็กกูบ่ป่าว่าในกันอ่า
อืมครับ
ตัวย่านแห้งอีดีย่านได้สิเลนหนีสิแลนไปเอาใหม่แล้วสิดึกใส่มันขึ้นแล้วสิเลนหนีว่าสั่นความคืด
ครับ
ไปจับใหม่ปีนขึ้นมาเบิ่งแล้วมันมันมาเป็นเลขแปดสามแปดกับแปดอีดีสามกับสามอีดีนี่หันเป็นสีขาว
โอ้ครับ
โอ้ยบักใหญ่ก็ปรากฏว่าเด็กนั่น
ครับ
อ้าวหรือมันให้เด็กบ่ป่าว่าหมูเมื่อมาก
เป็นเป็นเป็นผีอะไรครับปะหลอนในความฝัน
อืม
เป็นปิเป็นผู้ชาย ผู้บักใหญ่ดำๆนั่งอยู่บทว่าไปเก็บเพชรไปแล้วผู้หนึ่งว่าผีผีว่าสั่นป่าเนี่ยไปกับแมนอีดีกับผีอีดีโอ้ยเป็นตาญาน
ค่ะ อ้อ
อ๋อครับ
แต่ว่า
โอ้ยยานนะยานนะป่าว่ามึงสิยานกูยังมึงมาหากูนับเทียบ่ไรแต่มึงบ่เห็นยานมึงสิไม่ยานอย่างแบบนี้เพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
อ่ามาเป็นตาญานแค่ฟังเว้าก็ยานตัวป่าว่ามึงก็มึงสิเอาสบว่าสั่นก็ดึกใหม่ใส่สิบัดนี้
สิ
อืมครับ
โอ้เป็นตาญานแห่งเนี่ยว่าเมื่อมาแต่นอนบ่หลับแล้วบาดนี้
ครับ
นอนอยู่โอ้ย
แต่ว่าอั่น สิเป็นผีนาล่ะหนูว่า เพราะว่าเลาว่าเจ้าน่ะไปหาหลายรอบแล้วนะ
เออ ไปดูหลายบ่เนาะไปกวนเขาได้บ่คิดว่าอืมมันบ่มี
ค่ะ
อืม
สุขไปกวนเขาบ่
หรือเพิ่นนำมาให้สองตัวบ่จักป้าหล่อน
มันก็เป็นเด็กล่างก็เป็นเนาะคันแม่น
อืม
จ้า
เพื่อนเพื่อนบอกด้วยได้ว่าจะเอาบ่อย่างงี้เนาะ
สิเอาบ่ว่าสั่นนึกไม่คอนมาที่มันป้ากันแล่นไปไปจับไม่คอนว่าสิลึกใส่ขึ้นป้าก็สิแล่นหนีติ
ค่ะ
จับไม่คอนหงายขึ้นมาว่าสิลึกใส่ขึ้นน่ะมันเป็นเลขแปดสามติ
อืมครับ
อืมค่ะ
อะเลยว่ะก็ได้กำไม่คอนแล่นที่บ่ได้ลึกที่ป่านะถามมาเบิ่งคักๆมันก็เป็นแปดสามตีในปันนั่นอืม
ครับ
นี่มันให้เลขเนาะป่าว่า
อืมครับเพื่อนน่าจะให้เลขครับป้าหลอดไม่งั้นเพื่อนไม่บอกว่าเอาเอาบ่อย่างงี้หรอกเนาะ
ค่ะ
เออมึงสิเอาบ่เพิ่นว่าติ เออ
อืมครับ
โอ้ว่าปันจังซี่กับปันนอป่าว่าอืม
ค่ะ
ปันเมื่อคืนนี่ล่ะโลด
ครับหนาวหนาว
ว่าปันหันเป็นตะป่าว่าหน่อย
ค่ะ
ครับเป็น
เป็นตะคือหลายป่าว่า
เนาะ
ครับแล้วก็
มันเป็นเลขอยู่ อั่น ไม้พร้อมเนาะ
เออ
อืมแล้วก็ยังน่ากลัวด้วยนะป้าหลอนหน้าหน้าเละไหมป้าหลอน
เออ แต่ว่าตอนเฮาไปนั่งขอมือวันเสาร์นั่นพันพันได้เด็ก เด็กกันเด็กหานี่ มันพายุอันมันเป็นมันเป็นเหรียญเงินเหรียญเนาะอันว่างไว้เนาะมันก็อยู่คนละข้างได้เลขหานี่สิอยู่ข้างหน้าแทบสิว่าเลี้ยงกันอยู่ข้างหน้าบ่ทั้งสองตัวน่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
ครับ
อันเลขเลขเก้านี่สิอยู่ทางตะวันตกไปจังซี่น่ะ
อ๋อครับ
อืม เพราะมันเก่าหาเก่าเก่าบ่ปะหาอันหาหาเก่าบ่ป่าว่า
อ๋อครับป้าหลอน
หรือสิออกจังซี่ก็เป็นบ่ป่าว่า
ครับครับอาจจะเป็นห้าห้าเก้าก็ได้เนาะป้าหลอน
เออถ้าสมมติว่าเฮาสิเอามาเป็นว่าหาเก้าหามันก็คือบ่มักแท้ป่าว่าหรือมันตองอยู่ทางหน้าบ่ป่าว่า
ครับเอาเอาเอาตามที่ป้าหลอนชอบก็ได้เนาะ
มันเป็น เนาะเออ มันเป็นเหี้ยงกันอยู่ทางหน้าเป็นเหี้ยงแบบว่าเหี้ยงเหี้ยงครูครูกับบ่แม่นครูนะแบบว่าอยู่ข้างหัวขี่หัวกันอยู่น่ะ
อืมค่ะ
อืมครับ
เด็กเก่าก็จังอยู่ข้างหนึงอะนะ
อาจจะเป็น559เนาะ
อืมมาเป็นห้า
เออป่าวางจันล่ะให้มันอัน เป็นหาแล้วก็เป็นเก่าเป็นหาคือสิบ่เป็นดอกอ้าวเป็นหยังมันก็สิเป็นได้นะเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมลองเบิ่งแน่หน่อหน่อย
ครับ
อั่น เลขป้าหล่อนนี่ขึ้นลงไว้นำบ่ค่ะนี่
ก็จักมันก็เป็นจักสั่นตัวเนาะ
ค่ะ
เป็นจะสั่งแห้งเนาะ <laughs> สองศูนย์ให้แต่สิว่าสองศูนย์สามก็ถึงมาถือรักแล้วก็ยังมาสองศูนย์เก่าอยู่โอ้ย ยังว่ามันก็หลายเทียหลายมันเห็ดเนาะ
ค่ะ เกือบเกือบได้สาม
ครับ
มันเป็นบ่มีโศกบ่
ตัว
อืมครับ
ป่าว่าอืม แต่ซ้ำอันยังก็สี่แปดสามหมอว่าสี่เท่าไหร่สี่แปดสองก็ออกสี่แปดละเอ้ยแปดสี่สี่สามเนาะ
ครับ
ค่ะ
เท่าไหร่แปดสี่สองก็จังสันละเนาะโอ้ยมางวนมาหันเพราะว่าป้าก็ได้สองศูนย์สามมันก็ออกสองศูนย์เก้าโอ้ยยังว่า
อืม มีแต่ มีแต่วิดสามตัวเดะเนาะ
มีแต่วิทย์ตัวเดียวเออวิทย์อันเดียวถ่ายเนาะหน่อย
ค่ะ
วิทย์อันเดียวถ่ายเนาะ
จ้ะ
ครับ
อืมจักมันเป็นยังไงมันเป็นน้ำบ่มีดวงก็บ่ว่า แต่ว่าคันคือความฝันเมื่อคืนนี่โอ้ยเป็นตะยานถึงเป็นตะไหลนำหน้าคิดคิดว่าในใจคือคือคือมักอยู่
ครับ
มึงสิเอาบ่เพิ่นว่าห้องขึ้นแห้งๆได้อู้เป็นตะยานได้ผี
อืม
ค่ะ
ก็ได้ อืม
แล้วถ้าป้าหล่อนเห็น
แล้วก็บ่
เห็นหน้าตาผีไหมครับป้าหล่อน?
เออหน้าบักใหญ่เออ เป็นสีมนมนๆหน้าตาเป็นคือสีคนตายนี่ล่ะอืมบ่แม่นเป็นเป็นตะยานหยังดอกเป็นเป็นสีหลอกๆมนๆจังสีหน้านั่งอยู่เอ็ดกับมุมอยู่ๆใหญ่
อ้อ
ค่ะ
อันนี้สีบ่แม่นสีคนทั้งเฮาเป็นสีสีคนตายนะห่วยผีอีดีปากก็ว่าอยู่เขาว่าผีผีโมนำกันว่าผีผีในฝัน
อ๋อ
ค่ะ
ป้าก็ว่ามันเป็นข้าวตัวนอนในใจหันไปโอ้ยผีอีดีป้าว่าก็เป็นตะยานแท้ป้าว่าเพิ่นว่าสิยานกูยังมึงมาเฮียนกูนับเทียบ่ได้แล้วมึงสิห้องก็มายานกูอย่านี่บอกเพิ่นว่า อ่า อันกระยานตัวตั้งกะว่ามึงสิเอาบ่เพิ่นว่าเพิ่นก็โยนไม้ใส่จังซี่
อ๋อ ครับ
โยนไม้ใส่ซึ่งสีแดงซึ่งสีเอาแลนใส่ไม้ว่าสิเอาไม้ไปโยนใส่ขึ้นน่ะ
ค่ะ
ง่ายขึ้นมันละเป็นแปดสามห่วยว่ะ
อืม ครับ
อาจจะมาลางก็ได้เนาะ
ติด
อืม
เออ ติดหูติดตาอยู่ได
ค่ะ
อืมแต่คันไหเด็กคันมันมีเด็กสองตัวเนี่ยนี่ให้เพราะว่าไปออกทางลาวเนาะทุเทียก็ได้
ค่ะ
อันนี้มันจ่อมือแล้วมันสิบอกทางเฮาบ่
ค่ะเนาะ
อืม
ฝันเมื่อคืนนี้เนาะค่ะปาลอน
เออมื้อนี้ก็สิบสามแล้วบ่แม่นบ่ เนอะ
ฝันเมื่อคืนแม่นบ่ค่ะ
เออ วันเมื่อคืนมันจ่อแล้วแม่ว่ะ
เมื่อคืนก็วันที่สิบสองเนาะ
สิบสองสิบสามบ่
ค่ะ ค่ะ
มา
บ่แน่อาจจะมาอั่นไทยเราก็ได้เนาะงวดนี้เพราะว่ามันใกล้
อืมก็ไม่แน่เนาะ
กูเทียเฮาไหลไหวโพดเฮาไหลไหวโพดกูเทียเฮาฝันไหวโพดมันไปออกลาวเนาะ
ออกแล้ว ค่ะ
ครับ
เลขสองตัวก็ได้ว่า
อันนี้ก็บ่แน่เนาะ
อืม
โอ้ก็ลองเบิ่งก็เนาะเจ๊จังได
ค่ะ
เออบัดทามันแบนอ่า
มักอยู่เด้อค่ะปาลอน งามอยู่เดะ
อืม เลขงามด้วยเนาะ 559
ค่ะ
งามอยู่บ่งามอยู่บ่
ครับ
ป้าแล้วว่ามันบ่งามว่ามันบ่งามแต่ป้าตั้งอธิษฐานใหม่เฮ็ดใหม่มันก็บ่ได้มันก็ได้ทำนั่น
ครับ
หรืออั่นผู้ลางคนมักหาเก้าหาจั่งซี้ก็ได้เนาะ
ใช่
ก็เป็นเนาะหน่อยเนาะ
ค่ะ
เก้าห้าห้าก็เป็นห้าห้าเก้าก็เป็นแต่เท่านี้ตัวเนาะหน่อยเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็กันไว้ 556 ด้วยครับป้าหล่อน
บ่มันเป็นเด็กคือกัน
เลขเก้าเนาะค่ะ
ครับเลข 9
อืม
เก้ากับหก
เดี๋ยวลองเบิ่งก็ลองเบิ่งเฮ็ดเบิ่งเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าที่ว่าอันตัวฝันนั่นตัวหงายใหม่ขึ้นมาเบิ่งแปดสามกับแปดสามอีดีอีโรนี่เดียว
ชัดเจน
อืม
อืม
เลยเห็นบ่ค่ะ
ครับ
เฮ้ยเอออันสีขาวได้
สีหยังคะปาลอน
สีขาวของบักใหญ่อันเป็นเด็กเขียนนั่นของบักใหญ่บ่เป็นของน้อยๆ
ค่ะ
อืม
ก็คือ
คันคันได้คือกัน
ครับ ป้าหล่อนก็คือ
แต่ว่ามันเป็นสีขาวเป็นเป็นเอาศอกเขียนน่ะ
อืมค่ะ
ครับ อ๋อ ก็คือป้าหล่อนฝันแค่รอบเดียว
ว่าสิจับใหม่ขึ้นมาว่าสิจูนใจคักๆมันถดหงายขึ้นมาอันมันเป็นเหล็กนะ
อืม
อืม ครับ
เพิ่นมาให้เลขคักๆเนาะค่ะ
อยู่เพิ่นสิมาให้เด็กเฮาบ่จัก
ๆอืม ครับป้าหล่อนฝันรอบเดียวจบเลยใช่ไหมครับป้าหล่อน
จบเดียวจบตื่นขึ้นมาอันอันฝันแล้วกับหัวเมื่อมาก็นอนบ่หลับแล้วนอกก็คือจานคือคือกัน
เป็นตาย้านเนาะ
มันไปดูหลายมันก็คือไปคือกัน จังไปฝันเกี่ยวแนวนั้น
อืม ครับ
กับคำเพิ่นว่ามึงมาให้กูก็รู้แล้ว มึงก็คือสิมายานกูงวดนี่สมบอกมันว่า
อืม
อ่ามึงสิมายานกูเที่ยวนี่บอกมันว่าเออเออว่าคือไปเนาะ
แต่ว่า ค่ะ ฟังเว้าเพิ่นสิมาให้เลขนั่นล่ะเพิ่นคือสิบ่มาทำร้ายดอกเนาะค่ะ
อืม ใช่เพื่อนมาให้เลขเนาะ
แม่น อืมก็แล้วแต่ดวงเฮาแล้วเนาะบัดนี้เนาะมันสิตำให้เฮาบ่
ค่ะ อั่น แต่ว่าป้าหล่อน
มันไม่จะดุย
บ่ได้ฝันเห็นผู้ชายมาโดนแล้วแม่นบ่ค่ะ
แม่นอ่าปูบักใหญ่แล้วเว้ยหน้าบักใหญ่นั่งอยู่วิกมุมอยู่เป็นตาย้านตาย้านอุ้ยมันเป็นตาย้านแท้กว่าว่า
ค่ะ
คือคือคือจังบ่แม่นฝันนี่ล่ะมึงเขาก็สิมาย้านกูบ่มึงมาเฮียนกูเนี่ยเพียบ่ได้ว่าซั่นห่วยเลยดึกไม่ขอนใส่ปากโอ้เอาบ่มึงสิเอาบ่ว่าซั่นไปคิดอยู่ในใจว่าสิจับไม่ขอนอันนึกขึ้นหน้าไปแล้วมันเป็นเลขกันติบัดนี้ได้ถือไม่ขอนแล่นติบัดนี้แล่นก็เอามาเบิ่งอีกมันก็เป็น83คือเก่า
ค่ะ อืมค่ะ
อืมครับ
โตบักใหญ่ห่วย
ครับ
นี่ก็เป็นจังซี่ล่ะ
ครับก็
จังว่าว่า
รอดู รอรอดูอีกเนาะเผื่อเผื่อเผื่อเพื่อนจะมาเข้าฝันประหลอนเพิ่ม
แม่นตัวหนอเออป่าว่ามันมันมันไหวอยู่ มันคือสิบ่ไปออกเก้าอีกคือสุดก่อนดอกป่าว่า
ค่ะ
ครับ
ออกไส้ให้นี่ล่ะ
ครับ
เนาะ
ครับ
เลขใหญ่นี่ล่ะว่า
ส่วนมากนี่ป้าหล่อนสิฝันก่อนไปขอเนาะค่ะ
โอ้ฝันก่อนฝันก่อนกับฝันโดนกว่าเลขสิออกมันก็หมุนไปออกทางใหม่นี่เนาะ
ครับ
ประจำอ่าแม่สินอยู่ก็เฮาบ่มีดวงนำบ่ป่าว่า
ครับแล้วเวลาเวลาประหลอนไปขอประหลอนได้บอกเพื่อนไหมครับว่าเอาเป็นรัฐบาลไทยอย่างนี้ครับประหลอน
เออก็ว่าอยู่ให้ขอแน่ขอบ้านเฮานี่ล่ะจังซั่นจังซี่ก็ว่าไปตัวนอ
ค่ะ
อืม
เอาบ้านเฮานี่ล่ะอย่าไปไกลมันเมื่อยป่าว่าอืม้
โอ ครับครับ
ก็ว่าอยู่อืม
ค่ะ
ครับก็คือตอนตอนที่ไปขอเมื่อคืนนี่เหตุการณ์ปกติใช่ไหมประหลอนไปขอวันเสาร์อะครับ
เออแม่นเออว่าเป็นหยังบ่มีหยังมีแต่ลมที่ลมแห้งหลายมื้อนี้หยุดล่ะ
อ๋อครับครับไป
อืม คือคือจุดเทียนได้
ลมนี่แห้งหลาย
ครับไปไปคนเดียวใช่ไหมครับ
ก็ไปด้วยความว่าบัดทามันแม่นบัดเทื่อมีโชคนี่ล่ะจังว่าไปเบิ่ง
โอ้ครับยังไงก็รอดูเนาะเผื่อเพื่อนอาจจะมาเข้าฝันประหลอนเพิ่มก็ได้โค้งสุดท้าย
ค่ะ
แม่นเออ
อั่น ป้าหล่อนไปขออยู่กกบักม่วงหรือว่าไปขออยู่โพนเพิ่นอยู่ค่ะ
พูนพูนอยู่วอนเพิ่นอยู่พุ่นแหล้ว
โอ
อ๋อ
้
บอนหอบอนบ้านเพิ่นพุ่นแล้วเออ
ไกลเติบเดะจากนาป้าหล่อนไป
เออไกลเติบมันเป็นหน้าผู้อื่นก็ต้องไปย่ำคำมาอย่าไปย่ำ
เออ
ค่ะ
กลางเว้นยันอันเว้นหลายยันก็เจ้าเห็นยันก็เจ้าว่าไปเฮ็ดหยังมาก็เจ้าน่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เออ
ครับ
ที่ก็เจ้าน่ะ
แต่ว่าหม้อง หม้องเพิ่นอยู่แท้แท้นี่มันสิอยู่หม้องนั้นแม่นบ่ค่ะ
แม่น ก็อยู่หันแล้วดูแตมาแต่พอแต่แม่เฮาพุ่นแล้ว
อืมค่ะ
ยามเขาหน้าปลาแล้วก็เอาเขาเอาหมากเอาผู้เอาเขาเอาน้ำไปส่งเพิ่นอยู่หันน่ะโลดทางตะวันออกหน้าเฮานี่
ค่ะ
มันสิเป็นกกโพใหญ่กกใหม่ใหญ่ย่วยอยู่เป็นตะยานทั้งเทิงก็สิเป็นคือ
อืม
คือเขางัวเขาข่วยนี่อัน อันงาใหม่มันสวนกันน่ะนะ
ค่ะ
อ๋อครับ
แนมไปไกลๆคืออั่นเขางัวเขาควายแม่นบ่ค่ะ
อ่า เออเนี่ยไปไกลๆคือง่วงนี่เออคือง่วงสางง่วงใหม่ง่วงข่วยง่วงสีหน้าเขาสีหน้า
อืม ค่ะ
เป็นตะยานตัววางหัน
ป้าหล่อนมีหมู่ไปนำบ่ค่ะงวดนี้
โมกับไปกะอยู่ไกลๆแล้วบ่ได้เข้าไก่
โอ้ค่ะ
อืมแต่ก็จริงๆเพิ่นบ่มักคนหลายน่ะ
ค่ะ
แต่ลองไปเบิ่งตะกี้ตะกี้แม่นๆนั่นมีแต่ไปเองแล้วอ่อนเขาอยู่ไกลๆเขาบ่เข้าไปไกล
อ๋อครับ
แต่ว่าหันพิษไปนอพิษอย่างเดียวลุยไปลุยมาจังซั่นนอ
ครับ
หรือมันเกี่ยวกับป่าบ่มีโศกบ่ลุยก็ลุยตัวถือกลักมาถือกลักพอแห้งแล้วนอ
ค่ะ เนาะเกือบได้สามตัวตลอด
ครับ
อืมตัวท้ายบ่ส่งประจำบางทีหลายอยู่บ่เศร้า
เลย ค่ะ
อ่า
แต่ว่าอั่นเที่ยวนี้
มันมาถือกลัก
ครับลองลองไม่ต้องประหลอดลองลองไม่ต้องเอาไปซื้อเนาะลองให้
อืมค่ะ
FC ซื้อดูก็ได้ครับ
บ่ซื้อ โอ้ย สุดอันแปดสี่สองนั่นป้าก็ซื้อแล้วเนอลอตเตอรี่สองใบ
อืมครับ
มันออกแปดสี่สามนั่น
ค่ะ
โอ้ย ยังว่า
เสียดายเนาะเขาจั่ง
เออเสียดายมันก็ออกจังสี่ล่ะ
อืม
คืองวดที่แล้วนี่ก็สองศูนย์สามมันก็ออกสองศูนย์เก่าเนาะ
ค่ะเสียดายเสียดาย
โอ้ย อันเดียวอีดีนี่ที่ได้หลาย
อัน
ที่ได้ว่ามันถือรักแล้วมันก็บ่ให้ตัวท้ายบ่ส่ง
ผู้ผู้ ค่ะ จ้ะอันผู้เพิ่นไปนำน่ะเพิ่นบ่ฝันดีบ่ค่ะงวดนี้
บ่เพิ่นบ่ฝัน
เงียบ
อ่าเพิ่นบ่ฝันงวดนี่สิบ่มีโศกดอกเพิ่นว่าบ่ฝันบ่หยังเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
อืมครับ
อันเป็นจังไดล่ะเนาะเป็นบ่มีโศก
ค่ะ
อ่า
อืม
อยู่มันสิตำบ่งวดนี่ป้าว่ามันคือฝันเป็น
ครับลองดู
เนาะ
ตาย้านเอ๊ะ
อัน
ปู่มาเองเด้งวดนี้
อืม ปีปีใหม่แล้วงวดนี้ป้าหลอน
ค่ะ
แม่น
ครับอาจจะมีโชคมีลาภพ่อปู่มาเองเลยนะครับงวดนี้
ค่ะ
อ่าลองเบิ่งเนาะเนาะ
ครับ
ลองเบิ่งแล้วก็ป้าสิบ่ซื้อดอกว่า
เพราะว่า อืมค่ะตั้งตั้งแต่สัมผัสป้าร่อนมานี่ป้าร่อนมีงวดนี้ล่ะฝันเห็นปู่ที่เป็นเพิ่นผู้เป็น
ครับ
เป็นเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายเออ
ผีนา ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้บ่ฝันจักเทื่อมีแต่ฝันเห็นผีแม่หญิงกับเด็กน้อยเนาะ
ยัง แม่นมีแต่ฝันเห็นเด็กหน่อยเห็นเป็นเห็นไม่ยิ่งไปจังสันนะ
อืม ค่ะสิบ่แม่นอยู่บ่งวดนี้
อยู่บ่แม่นบ่จังกับปากกับว่าอยู่แนวดึกใหม่ใส่ฟอมนี่ที่เป็นเป็นประหยัดนั่น
ค่ะ
ซื้อไปกวนเพิ่นหลายเพิ่นดึกใหม่ใส่แล้วเป็นเลขนี่พี่ตัวนี้ล่ะตัวสงสัยแห้งเออ
ครับ ครับ
มักนำอยู่ 83
เนี่ย แม่นอยู่83กับ83อีดีโลอะไรแล้วโอ้ยสัตว์แจ้งบักใหญ่เอาซอกเขียนแต่ว่ามันเป็นสีขาว
ค่ะ
อืมสำคัญมือแรกนี่แหละขั้นเป็นฝันดีกับยานแม่นแต่ขั้นฝันดีนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะจั่งใด
เพิ่นนำมาบอก
คันป้าหล่อนฝันดีก็โทรบอกแอดมินอีกแหน่เด้อจ้ะ
แม่นอ่า
ค่ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณป้าหล่อนนะคะสำหรับแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่
จ้า
ครับ ขอบคุณครับ
ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของป้าหล่อนนะคะ ไปขอผีนาได้ 559 นะคะ ตัวกลับ 556 นะคะ แล้วก็ฝันเมื่อคืน 83 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม ก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกันทุกๆทท่านนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ